นี่ก็มีโตเนาะตัวแม่
โดยโดย
ย่างไม่เห็นตัวอ้นโลเท่าไหร่ก็ตัว
โลนึงแสนเจ็ด
เอออันนี้ก็ฮอกตัวเท่าไหร่
กระฮอกตัวห้าสิบนี่สามสิบห้า
นี่ตัวห้าสิบสามสิบห้าเอ้ายังมีตัวเป็นๆอยู่ตัวนะ
นี่แหละ
ตัวเป็นโลเท่าไหร่
ราคาเดียวกัน
โลแสนเจ็ดคือกัน เดี๋ยวถามโตโต้ก่อนนะอันนี้เด้
อันนี้กันเดียวกันบ่ทันลูก
อันนี้ก็นกซีดอันนี้ขายตัวเท่าไหร่
เออ คือเดียวแต่ว่าบ่ได้ลกเทื่อ
เอาเป็นคือราคาเดียวกัน มาตลาดหนองเหนียวเนาะเห็นโต ขีดหนึ่งเท่าไหร่ก่อนจะวะ
ตัวน้อยตัวใหญ่สามสิบห้า
ตัวตัวนี้สามสิบห้าพัน
เออ
อันนี้นกอย่างนี้
อันนี้ แสนซาว
แสนซาว
เจ็ดโตอืม ธรรมชาติโตคุม
ตัวแม่ได้ขายยังไง
ตัวแม่ที่สองห้าที่นายที่สาว
ที่ได้ขีดซาว อันนี้จะเอิ้นนกอย่างไร
นี่นกซีดนี่นะ
เอานกซีดว่ะ
อืม
จักตัวหัน
เจ็ดตัวนี่แสนซาว
เจ็ดตัวแสนซาว
อืม
ทุกตัวเท่าไหร่
โลสิบเจ็ดพัน
อันนี้เดชนะ อันนี้เด
อันนี้กันเดียวกันบ่ทันลูก
อันนี้ก็นกซีดอันนี้ขายตัวเท่าไหร่
เออ คือเดียวแต่ว่าบ่ได้ลกเทื่อ
เอาเป็นคือราคาเดียวกัน
อืมราคาเดียวเขาได้ลก
มีมีเจ็ดตัวกัน
อืม
อ๋อ แต่ตัวตัว
สองสาม แสนซาว
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งถามผู้กินก่อนถามโตโต้ก่อนโตโต้จะเอาหยัง
อันนี้กายนี่นะ นกซีด สาม
ตัวนะ ที่โทรถามโตโต้เนาะโตโต้เอาแผ่นใหญ่นี่
ไข่แล้วมันมันตาย
อันเอื้อต้องสั่งแผ่นใหญ่ให้เนี่ย จักโล โลหนึ่งสามแสนห้า ปลาโต
พี่ลูกเอามาพวกออกผม ลูกมาพวกออกลูกมาพวกออกเออ
อ๋อ จักโล
โลปลา
ฮะ
ประมาณห้าโลลงหนัก
ชื่อเท่าใด
สามสิบห้า ล้านสี่แสนห้าสิบเก้าพัน
ล้านสี่แสนห้าสิบเก้า สี่โลปลายแมันบ่ เอาเอาเอาเลยเด้อเอาตัวนั้นเลย อืมมีไข่อันนี้อีก มีไข่ไก่ลาด พอดีมาตลาดหนองเหนียว มาแวะน้อยหนึ่งเนาะบ่ได้ถ่ายอย่างให้ลูกคนเบิ่งหลายเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปเต็มอยู่ช่องตัว เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปเต็มน้ำโตโต้เนาะว่าโตโต้เฮ็ดเมนูหยังกิน ได้นกน้อยนำ นกสี อัน เอาแค่นั้นเลยเด้อ เดี๋ยว นี่จะใส่ถุงให้เลย นี่ก็มีโตเนาะตัวแม่ ย่างไม่เห็นตัวอ้น โลเท่าไหร่ก็ตัว
โลนึงแสนเจ็ด
เอ๊ะอันนี้ก็ฮอกตัวเท่าไหร่
กระห้องตัวห้าสิบนี่สามสิบห้า
นี่ตัวห้าสิบสามสิบห้าอ๋อยังมีตัวเป็นๆอยู่ตัวนะ
นั่นละ
ตัวเป็นโลเท่าไหร่
ราคาเดียวกัน
โลแสนเจ็ดคือกัน เดี๋ยวถามโตโต้ก่อนนะโตโต้เอาเนาะ พอดี รวมทางสตาร์นี่สองสองกิโล ตัวนึกว่ามาโลหกโลเจ็ดเพิ่นว่า ถึกถึกเท่าใดไล่เป็นเงินให้เลยเด้อ โอ้ ว่าสิมาแวะตลาดน้อยเดียวได้ของกินให้โตโต้เยอะเลย
เข้าบัญชีแล้วเขาจะโอนเลข
แต่มันยังไม่ได้ไปเลาะแถวแถวในเนาะหลาน้อยเลาะแต่แถวนอก เพราะว่า ลาซากับมนุษย์อ้วนเพิ่นได้ถ่ายอยู่รถ เอาตัวตัวอ้วนนี่เมื่อให้โตโต้ใจเมนู นี่ ยังยังยาวอยู่หน่อยหนึ่งให้เพิ่นหามาส่งเนาะ
ข้าวก็มีแล้วลืมเอามา
มา นี่ ป้าดูเกลือ
ผักอ้มเธอกระต่ายนะ
ไปง่ายเลยเธอเดี๋ยวก็สี่โลป่ายเด้อเนาะ
เออซี่ลงเออ
สี่โลป่ายสี่โลครึ่ง
เจ้าไทยงามแพงพูดเอาไปแต่ก็ส้มแต่โตอย่างนี้
เกือบครึ่งรถ นี่ให้ตัวนี้ให้ตัวตัวอีก ตัวอ้นเนาะ เดี๋ยวไปรอเบิ่งคลิปตัวโต้เนาะพี่น้องแตง
บ้านนี่ใส่ เออ
พุ่น มนุษย์อ้วนเห็นแล้ว <laughs> อ้าปากจะเลยนี่ไอ้ตัวอ้วนอีก
เขาบอกว่าไง
ว้าว นั่นละ ไปเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวไปรอชมว่าตัวโต้เช่นอย่างเนาะ นกน้อยกระเจี๊ยบสมมาครัวให้ตัวโต้ เอาอะนะเครื่อง เอาไส้เอาอย่างออกเนาะ
เอาแต่ไส้ออก ตับไตไส้
ใช่
เอาไส้ออก
เอาเดี๋ยวดู คนเล็กน้อยเขาลูกเอาบกมันไปเลย สิบตัว สิปิ้งเอือบท้าไปแดกไปให้ตัวโต้เนาะ นี่ เครื่องเขาต่ำมีหัวสิงไข่หมักเพชรผักบัวกระเทียมก็ใส่บ่
เออฟ้าใส่สามอัน
อ๋อใช้กระเทียมน้ำเดี๋ยวเราไปมัก นกเนาะใส่ปลาแดก ปิ้งแซ่บๆตัวโตเขาเนาะนี่ เขาจะไม่เฮ็ดเป็น เปียงน้อยเด้เป็นสี่เปียงบ่ สี่เปียงห้าเปียงก็เฮ็ดเนาะ พอมันสี่โลป่ายเด้เฮ็ดเปียงละโลพอดี น้องๆเพิ่นหักให้ ปาดออกตัวมันสิบ่นั่นหวะ
ก็ต้องถึงแหละ
ต้องถึกหน่อยหนึ่งเนาะ
เออ
หรือว่ายิบตัวออกก่อน พุ่นน่ะเต็มพระธาตุใหญ่กว่าพระธาตุนี่อีกเนาะ โตโต้บอกจัดไป จัดเต็มให้เลยถูกใจมนุษย์อ้วนเลยเพิ่นเห็นอยู่โลด เดี๋ยวให้น้องๆแบ่งเป็นสี่ส่วนหรือห้าส่วนเนาะ ส่วนน้องๆเพิ่นก็ค่อยๆแต่ทั้งหลัง จะเอาวิ่งนั้นมาบ่ วิ่งนี่ก็สิได้ยูโรหนึ่งพุ่นเลยนี่เนาะ วิ่งบักใหญ่เลย ให้พ่อให้แม่แน่เนาะพ่อปู่แม่ย่าให้พ่อด่าน้อยแด่ให้มนุษย์อ้วนแด่พุ่น ได้หาบิ้งปานกันผู้ละเล็กผู้ละน้อย โดนเห็นงามๆแนวนี้ โตอย่างก็เพิ่นว่าโตดานเป็นโตอย่างโตดิน อ่ะ เดี๋ยวแลก่อน
ที่ดินนะบอกห่างมัน
เอามาหนึ่งเลย เดี๋ยว
สองซึ่งสอง
ก็ส่งซึ้ง
เอาเจ๊สองสั้นสองซึงเนาะอันนี้สั้นแรก
สั้นเลย อันนี้ละอัน อันนี้ละเอาถ้วยน้อยมาเสิร์ฟนี่
เนาะ ย่านเฮียลงไป
ตัวนี่นะย่านมันเฮียลง
ตัวที่ว่า ตกออกโอ้ตกบักง่ายเลย พุ่นน่ะ
สองมื้อเช้านี่เด็ก
งามจ้า
ลองเอามือแดะสิก้นมึงดู
เว้ย
<laughs> นะ หนึ่งเนาะ โอ้ย ตอนนั้นใส่ถ้วยน้อยหรือเอาหยองเทิงก็ได้นะเนาะบ่เฮียดอกอันนั้น อืมไปซื้อให้ แม่นแล้วเจ้า นำไปหนึ่งกัน ตามมาหนึ่งได้สองสั้น ยกยกขึ้นบังดู
นี่ไปหรอ
หนึ่งสองสองสั้น เลย อ่า จะรอถ่ายมันสุกเนาะแบบนี้เนาะ เป็นลูก เอาเครื่องที่เราตำไว้ใส่ เราจะไปใส่หมักแตง ตามแล้วก็ใส่แต่เกลือกับแป้งนัว
นี่ แป้งนัวเด้อ
ใส่หลายแซ่บหลายเนาะปรุงแซ่บ เกลือนี่เราใส่แล้วเดี๋ยวจะเอา ปลาแดกใส่เติมหน่อยนึง โอ้หอม พอใส่เกลือเนี่ยแล้วเนาะก็ใส่ปลาแดกเติมหน่อยนึงพอแล้ว
พอ
คนให้เข้ากัน เดี๋ยวเอาน้ำใส่ปิ้ง ใช้ไฟค่อยๆไว้ไฟแห้งหลาย เบิ่งปิ้งนกเฮาใช้ไฟอ่อนๆปิ้ง หาแต่ปิ้งบ่อึ๊บโอ้พุ่นน่ะจะแซ่บบ่หอมนะหอมปลาแดกเฮ็ดไฟค่อยๆปิ้งพุ่นอันนี้แม่นลูกค้าสั่งปิ้งเอียน กุ้งเผาเนาะนี่เฮ็ดไฟแห้งหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเรามารอถ่านกเขาสุกอ่าโตเขาสุกเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ตัวใหญ่ๆเป้งๆเลยอ้าวตัวนี้บ่มีขี้แล้วขี้ออกแล้วเดี๋ยวให้มันอ้วนกินโตโต้กินเนาะแบ่งให้พ่อให้แม่หลายคน
สบายดีสบายดีเนาะเมื่อคืนนี้ตอนแลงดาน้อยไปตลาดก็ซื้อมาเฮ็ดของกินมาไว้ท่าตื่นเช้ามาพี่จึงได้กินทุกคน มาอุ่นอีกรอบหนึ่งแล้วมาเบิ่งตัวต่อตัวโคตรใหญ่เบิ่งซำนิ้วซี่พุ่นนะมาตัวต่อเนาะว่าว่าใหญ่แหงต่อด่านต่อขุมต่อมาจากเชียงขวางซ้ำเหนือพุ่นแหละทั้งเหนือพุ่นแหละอันนี้เนาะโลหนึ่งสามแสนห้าตัวใหญ่ๆอันนี้ไปตำแจ่วแซ่บๆทุกคนเบิ่งเจาะให้เบิ่งตัวใหญ่แหงเอาไปกินยกหนึ่งละปันปันอ้ายปันพี่ปันพ่อปันแม่ปันหลายคนกินเนาะโลหนึ่งสามแสนห้ากะจากร้อยบ่ฮอดบ่ฮอดบ่ฮอดพันบาทเนาะก็ถือว่าหากินยากพอสมควรเนาะนี่นี่ตัวอ่อนมันมาวิตามินสูงแคลเซียมสูงอ่าอุ้ยตัวนางมันแซ่บๆแต่ว่ากินยากจังหน่อยต้องค่อยๆกินมนุษย์อ้วนมากมากบ่ว่าไผก็มักคือกันแหล้วเนาะของของหายากของดีหายากตามฤดูกาลตามฤดูกาลกับมีนกพร้อมมีนกสดพร้อมนกนกนกซีดนกซีดเชียงขวางมันก็มีหลายพันธุ์เนาะนกซีดก็ได้เนาะโอ้ยฮ้อนเอามาอุ่นเติมเลยนี่กินอยู่บรรยากาศนี่โต๊ะมักนั่งนี่เลยมักนั่งไทยอยู่นี่เนาะสบายดีเวลามานั่งกินข้าวแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงหยังคักคักอ๋อปกติกินกับเกลือเนาะบายกับเกลืออันนี้กินละล่าเลยไปเที่ยวกับข้าวเหนียว อาหารของของบ้านๆนี่โอ้ไม่เอาเกลือใส่จักหน่อยเนาะมาทุกคนแซ่บๆกันอืมมันแกะตัวแก่ๆนี่ไปตำแจ่วตำแจ่วนี่เผ็ดนี่นะแซ่บได้เข้าเข้ากันดีตัวนกนกก็ถือว่าบ่น้อยเด้นี่มักเครื่องอย่างดีหอมๆกินได้ทั้งกระดูกทั้งกระเดี่ยวไม่ออกมาอืมก๋วยเตี๋ยวฤดูนี้ไปเดินทางไปเชียงขวางซ้ำเหนือไปสายเหนือแล้วจะเห็นชาวบ้านเขามาเลาะขายบ่แม่นเลาะขายวางขายตามแคมทางถนนแคมทางอย่างหลายเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าตัวอ้นตัวกระรอกตัวหนูที่เด็ดแต่ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ตัวต่อนี่แหละเนาะหอมขนาดแต่ว่ามักเครื่องพวกเครื่องเทศหลายๆเนาะหัวจะไคร้ข่าหัวจะไคร้มันอย่างเนี่ยหอมหอมโอ้ยบิดบ่ได้เอาทีเลยอืมอืมเอาไปเจ้าวิตามินสูงเรื่องมันจะเกี่ยวบ่บ่แน่ใจเดี๋ยวน้อยซื้อกันหมดจักโล
อ่าสี่โลปลาย
สี่โล
สี่โลปลาย
สี่สามสิบสองประมาณล้านกว่า
ล้านสี่แสนปลาย
ล้านสี่แสนไปในเมืองครอบครัวได้หลายคน
แต่ก็คุ้มตัวใหญ่ดี
มันตัวใหญ่ตัวทำนิ้วซี่เนาะแต่ว่ามันทำใหม่ๆนี่แบบพุดมาใหม่ๆนี่ตัวมันสีขาวๆ
แบบ แบบไผเคยกินไส้ใหญ่สุดแล้วแม่นโลด
อันนี้เอาไปโดนเนี่ย ใส่บิ๊กโซใส่บิ๊กโซเลยเนี่ยอืมอืมแซ่บ มัน หอม เจอสี่ตัวแล้ว อืม ปกติจะกินกับเกลือ บายกับเกลือเนาะ อืม ถ้างั้น เป็นนกแบบสดๆแท้ๆที่ว่า ใหม่ๆแท้จากอยู่เชียงขวางแท้นะ ปิ้งทั้งตัวเลย ปิ้งอบโพนเลย เอาซี่เอาอย่างมันทุกอย่างมันบ่ต้องเอาอย่างออกทาแต่ปลาแดกกับแป้งนัว แซ่บ แต่นี่อันนี้เราเอาเอาบางส่วนออกแล้ว อืม ต่อสิ คุยคุยคุย เน็บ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 ปะติวะ นี่ที่ล่ะ เพิ่นว่า เมื่อสิพาไปเอา แบบต่อนะ เอาต่อไปเอานก เชียงขวางแบบเขาตบเอาไว้ แต่เรายังไม่เคยไปใช่หรอกมีแต่เพิ่นเล่าสู่ฟัง อยากลองอยู่ เก่งบ่ตัวต่อ มันเฮ็ดจั่งใดเป็นหังได้เดี๋ยวนี้ งง อึ๊บ อ่ะ บ่ต้องเห็นหลายอันน่ะ นึ่งอย่างเดียว ทอด บายเกลือโอ้ กับแก้ม กับข้าว อืม อร่อย เน็บเน็บแบบนี้นะ อืม อืม มาแตกเลย ข้างในมัน เป็นมันๆเนาะเป็นแบบ เป็นแคลเซียมสูงนะโอ้ย อืม เน้นต่อมั้ย ปีนี้กินจักเทื่อละสองสามเทื่อเลย ไปกินกับปลาสิงแน่ แล้วไม่ให้ล่ะไม่ล่ะเพิ่นไปตั้งแข่งเพิ่นมักซื้อสัตว์ป่ามาเลย มาหมักมาหมักผู้เดียว กินผู้เดียวเบิดเป็นหังโลพุ่นแหละ แกะไปกินไปกินไปแกะไปนี่แหละ แซ่บ แต่อยู่บางประเทศเพิ่นก็เลี้ยงเอาแล้วเนาะ อยู่ลาวนี่ยังแบบธรรมชาติแท้ๆเด้อ บ่มีเลี้ยงแน่นอน นกน้อย กำลังดี ปีกปีก อืม แป๊บเดียวหมดแอบนึงแล้วเขา อืม อืม ฟุย อืม ทำยังไงที่สะใจ คุณครับ มันคำที่เล่า เหมือนไปเครื่องของเครื่องของเครื่องเครื่อง มันกินอีกหลายมื้อ บรรยากาศประมาณนี้เนาะตอนนี้เนาะอากาศเริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้ว อากาศสุขภาพกันเด้อทุกคนเด้อ ถ้าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโต้ตั้งแต่เด้อสบายดีบ๊ายบายไปแล้ว